สิ่งที่ต้องรู้ก่อนไปเช่าห้องที่มาเก๊า คนที่จะไปทำงานมาเก๊าแต่ยังไม่รู้ว่าจะหาห้องเช่าอย่างไรต้องฟังคลิปนี้เลย คลิปนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งที่ต้องรู้เบื้องต้นก่อนจะมาเช่าห้องที่มาเก๊านะคะ ข้อแรกเลยนะคะ หาห้องก่อนที่จะบินมาทำงานที่มาเก๊า หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ เพราะถ้าหาล่วงหน้าเป็นเดือนไม่มีเจ้าของห้องที่ไหนเก็บห้องไว้ให้นะคะ ถัดมาเป็นเรื่องของ budget ค่ะ คุณมีงบตั้งไว้ที่เท่าไหร่ที่คุณจะเช่าห้องต่อเดือน อย่าให้ลำบากตัวเองเนาะต้อง balance กับรายได้และค่าใช้จ่ายของคุณในแต่ละเดือนด้วย ถัดมาเลือกทำเลค่ะ มาเก๊าจะมี สอง ฝั่งคือฝั่งไทปาหรือโคไต ส่วนใหญ่เราจะทำงานฝั่งนั้นกัน แล้วก็ฝั่งมาเก๊านะคะ ซึ่งจากประสบการณ์ของแนทแนทเคยอยู่ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ที่มาเก๊าค่อนข้างเดินทางสะดวกค่ะ แล้วก็รถ shuttle bus ของพนักงาน ครอบคลุมแทบทุกจุดใหญ่ ๆ ในมาเก๊าเลยค่ะ เดินทางง่ายมากๆ ไม่ต้องห่วงเลย สุดท้ายสำคัญมากๆ อย่าโอนเงินหรือตอบตกลงหากยังไม่เห็นห้องจริง คลิปหน้าจะมาพูดเรื่องนี้ต่อกดติดตามด้วยนะ